ว้าว อย่างเจ๋งอะฉันได้มันฝรั่งทอด แบบช็อกโกแลตด้วย วิเศษไปเลย ส่วนฉันได้มันฝรั่งทอดแบบปกติ และฉันก็ชอบมันมากๆ อยากลองเร็วแล้ว อ๋อใช่ แค่นี้ก็น้ำลายไหลอะ เจ๋งอะ อยากกินมากกว่านี้หยุดไม่ได้แล้ว มากกว่านี้แล้วก็มากกว่านี้ มีความสุขจัง ฉันก็หิวเหมือนกัน แต่หยิบออกจากกระป๋องทีละชิ้นมันใช้เวลานานเกินไป เลยเทมันฝรั่งทั้งหมดบนโต๊ะเลยดีกว่าแล้วก็กินทีเดียว เอาล่ะ พร้อมแล้ว การกินธรรมดาไม่น่าสนใจเท่าไหร่นะ แต่ดูช็อกโกแลตของฉันสิ และรสชาติก็อร่อยเกินบรรยาย มีความสุขมาก ต้องเลียนิ้วเลย โอ้ ไอเดีย ฉันมีช็อกโกแลตชิพตั้งมากมายจนสามารถสร้างหอคอยได้ เธอคิดได้เจ๋งจริง ขอแค่อย่าให้มันล้มก็พอแล้ว เป็นความคิดที่เจ๋งจริงๆนะเนี่ยหอคอยเอาหมดแล้วเหรอ ดีนะยังมีอีก2กระป๋องอะ ทุกแผ่นอาจเป็นแผ่นสุดท้ายก็ได้นะ นี่มันเจ๋งมาก โอ้ให้ตายหมดอีกแล้ว เร็วเข้ามาเบล ฉันเชื่อในตัวเธอ110 120 130 140 149ยังขาดอีกหนึ่งแผ่น นี่ มันต้องมีนี้สิโอ้ไม่นะ มันติดอยู่ในกระป๋องอะ เร็วเข้าออกมาสิ ไม่ออกมา ก็ได้จะออกมาเดี๋ยวนี้ โอ้ ฉันแทบจุดไฟได้อะ โอ้ว้าวละลายเป็นช็อกโกแลตร้อนๆแล้ว สวยจัง มันเยอะมากดูนี่เลย
Wow.
ว้าว เจ๋งมาก อะไรหมดอีกแล้ว โอ้ยช่างเถอะ มาเบลนี่มันเจ๋งจริงๆ ฉันเห็นด้วยกับเธอนะแนนซี่
Wow.
เธอแบ่งให้ฉันสักหน่อยได้ไหมอะ ฝันไปเถอะ ทั้งหมดเป็นของฉัน อร่อยจังเลยอะ อย่าขี้งก ยังไงฉันก็จะกินให้ได้ ใช่แล้ว โอ้ไม่นะ อย่านะ ไม่ อุ๊ย รู้สึกผิดจัง แนนซี่จะทำอะไรลงไปเนี่ย ฉันไม่ทำอะไรเลยนะ มาเปิดพร้อมกันนะ โอ้โห ฉันได้เลโก้ แล้วเธอล่ะได้อะไร ฉันก็ได้เหมือนกันแล้วมันก็น่าสงสัยมากๆ อาจจะเป็นช็อกโกแลตก็ได้นะ โอ้ไม่นะฉันคิดผิด เจ็บฟัน โอ้หมายความว่าฉันต้องได้ช็อกโกแลตสินะ ใช่แล้วฉันคิดถูก อร่อยขั้นเทพเลโก้ของฉัน มันทำมาจากช็อกโกแลต เฮ้ยเอามือออกไปเลย ก็ได้อะ โอ้ฉันมีไอเดียเด็ดๆแล้วสอนบทเรียนให้เธอได้เลยมาเบล จะสร้างเครนขนาดใหญ่จากเลโก้ของฉัน ใกล้พร้อมแล้ว เท่านี้ก็เรียบร้อย ฉันคิดว่าสุดยอด นี่เพื่อนสาวเป็นไงบ้างล่ะ ก็เก่งดีนะ เธอไม่อิจฉาเลยสักนิดอะไม่เป็นไร เดี๋ยวฉันแสดงข้อดีของเครนของฉันให้ดูนะ มันสามารถขโมยช็อกโกแลตของเธอได้ไง ฉันเจ๋งที่สุดเลย มาลองกัน อร่อยเกินบรรยายเธอพูดถูก ดูเหมือนมีคนขโมยเลโก้ช็อกโกแลตของฉันไปล่ะ ก็ได้ ตอนนี้ฉันสร้างเครนให้เหมือนกัน และสอนยายตัวแสบให้รู้ว่าต้องเก็บมือไว้ที่ไหนเนี่ย เธอคิดว่าเจ๋งงั้นเหรอ ไม่เหมือนเครนของฉันเลย มันเจ๋งกว่าเยอะ ทีนี้ฉันติดตั้งลูกตุ้ม แล้วก็มาแกล้งมาเบลกัน แกว่งแล้วก็ยิง โอ้ไม่นะป้อมปราการของฉันพังหมดเลย โทษที ทีนี้ก็แอบกินช็อกโกแลตได้เงียบๆ อีกแล้วเธอทำลายของฉันหมดเลย โอ้โห เราได้เบ็ดตกปลา แต่มีแค่อันเดียว แปลกจัง มาเบล มาตกปลากันไหม โอ้โห ฉันตกได้จริงๆอะ ยากจังเลยตกปลาเนี่ย แนนซี่จับปลาได้จริงๆ ตลกเป็นบ้า กินให้อร่อยนะ ฮ่าฮ่าตลกตายล่ะ ก็ได้มาลองกัน ว้าว ดูนี่สิ มันคือช็อกโกแลตอะโชคดีจัง โอ้โห ฉันก็อยากตกปลาเหมือนกัน อ่าฮะ ฉันจับปลาได้แล้ว โอ้เย่เย่ ทีนี้ก็มาลองกัน โอ้ไม่นะ น่าขยะแขยงปลาตัวนี้ไม่ทำมาจากช็อกโกแลตนะ ฮะตลกจังเลย กินให้อร่อยนะมาเบล โอ้ให้ตายไม่ ฉันจะไม่กินมันอีกแล้ว ฉันจะตกปลาตัวอื่นดีกว่า ใช่แล้วครั้งนี้ฉันต้องโชคดีแน่ๆไม่นะปลาธรรมดาอีกแล้ว ฉันเหมือนถูกสาปเลย อีกแล้วปลาธรรมดาแย่ที่สุด แนนซี่ขอสักคำได้ไหมอะ โทษทีนะเพื่อน challenge ก็คือ challenge ไม่นะฉันต้องกินปลาดิบ แต่เดี๋ยวก่อนนะ เราสามารถทำซูชิญี่ปุ่นรสเลิศจากมันได้ เอาล่ะ ไปกันเลย master มาเบลมาแล้ว รอแป๊บเดียวทุกอย่างก็พร้อม เจ๋ง ทีนี้รสชาติของปลาก็ดียิ่งขึ้น ตะเกียบของฉันก็พร้อมแล้ว มาลองกัน ออกมาอร่อยเกินบรรยาย สุดยอด มาเบลเป็นยังไงบ้างนะ โอ้โห ฉันก็อยากกินเหมือนกันนะเนี่ย เอาไหม เอาสิ วาซาบิด้วยนะ นี่มันต้องตลกสุดๆแน่ อู้ขอบคุณนะ นี่มันอร่อยมากๆ โอ้แม่จ๋าแสบคอไปหมดแล้ว เอานี่ไปสิเพื่อน เอาไปเลย ปลาดีป่ะโอ้ย ฉันไม่เห็นอะไรเลยนะ ไม่ทำอะไรด้วย และขนมอยู่ที่ไหนอะ ว้าว มันคือหมวกสวยจังเลย ดูเหมือนว่าฉันได้ช็อกโกแลตล่ะ ส่วนมาเบลก็ได้ธรรมดา ใช่แล้วมันกินไม่ได้จริงๆ ฉันหวังว่าจะได้ช็อกโกแลตตั้งหากแล้ว อะไรกันเนี่ย ดูเหมือนมันจะมีเวทมนต์ มาดูข้างในกันดีกว่ามีอะไรบ้าง โอ้โห เจ๋งอะ แล้วมีอะไรอีกนะ มือ แต่เหรอโอ้ แล้วนี่คืออะไร ลูกตา ให้มันอยู่กับมือแล้วกัน กระดิ่งทองใช้เรียกใครอะ เอาล่ะ ถุงเท้า แต่มันเหม็นมาก โอ้โห กระปุกออมสินด้วย จานบิน UFO มือไอรอนแมนก็มี ว้าว มันคือโดนัทแสนอร่อย โอ้โหหวัดดีเจ้าขนปุย น่ารักจังเลย มาเป็นเพื่อนกันไหม วิเศษไปเลย มาเบลขอฉันจับมันได้ไหมอะไม่หรอกไม่มีทาง เธอก็มีของกินไงเอาก็ได้ ฉันอะไรก็แต่เหมือนกันก็ได้นะ โอ้หมวกทะลุเลย อย่ามองนะเจ้าตัวน้อย โอ้ให้ตาย หมวกทะลุไม่มีกระต่ายด้วย เธอหัวเราะไปสิ ฉันจะกินหมวกของฉันต่อไป แน่นอนว่ามันเจ๋งแต่ไม่เจ๋งเท่ากระต่ายอะ โอ้แล้วถ้าฉันให้ช็อกโกแลตกับมาเบลล่ะ มาเบลเอาไปสิเพื่อน โอ้ขอบคุณนะ โอ้เย่ฉันได้เล่นกระต่ายแล้ว ขอบคุณทุกคนที่กดไลค์และกดติดตามช่องของเรานะ แล้วเจอกันใหม่นะเพื่อนๆบาย